ขั้นตอนการแจ้งงานบนระบบ และขั้นตอนชำระเงินง่ายๆเพียงแค่ปลายนิ้ว เข้าที่แอปพลิเคชัน FairDee กดไปที่รอแจ้งงาน และเลือกใบเสนอราคาที่สร้างไว้ จากนั้นกดที่รายละเอียด เลือกแจ้งงาน ผ่านบริษัทที่ท่านต้องการ อ่านคำเตือนให้ละเอียด และกดที่รับทราบและยอมรับเพื่อดำเนินการต่อ อัปโหลดสำเนาเล่มทะเบียนรถ และบัตรประชาชนในช่อง OCR ระบบจะอ่านข้อมูลให้อัตโนมัติ หากแนบเอกสารที่ OCR ไม่สำเร็จ ให้แนบเอกสารที่ช่องแนบเอกสารด้วยตนเอง จากนั้นกดทำรายการต่อ กรอกข้อมูลลูกค้าและตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งให้ครบถ้วน จากนั้นกรอกรายละเอียดกรมธรรม์ให้ครบถ้วน พร้อมรายละเอียดวันเริ่มคุ้มครอง ซึ่งสามารถเลือกวันคุ้มครองได้ตั้งแต่วันนี้และล่วงหน้าได้ 30 วัน แต่เลือกวันคุ้มครองย้อนหลังไม่ได้นะครับ เลือกที่อยู่ในการจัดส่งกรมธรรม์โดยสามารถเลือกได้ 3 ประเภท 1. ที่อยู่ตามหน้ากรมธรรม์ 2. ที่อยู่ตัวแทน 3. เพิ่มที่อยู่จัดส่ง เมื่อตรวจสอบความถูกต้องของที่อยู่จัดส่งเรียบร้อยแล้ว ให้กดยืนยันและทำรายการต่อ เพียงเท่านี้การแจ้งงานถือว่าสำเร็จครับ ขั้นตอนการชำระเงิน เมื่อแจ้งงานเรียบร้อยแล้ว ระบบจะพามายังขั้นตอนการชำระเงิน โดยสามารถเลือกการชำระเงินได้ทั้งแบบ QR Code หรือเข้าไปที่โอนเงินเพื่อชำระบิลผ่านธนาคาร หลังจากนั้นให้เลือกการชำระเงินของท่าน ไม่ว่าจะแบบชำระเต็ม หรือชำระหักค่าบริการ ค่าการตลาด ตรวจสอบรายละเอียดการชำระเงินของท่านอีกครั้ง จากนั้นกดทำรายการต่อ การชำระเงินแบบ QR Code ระบบจะขึ้นหน้าจอ QR Code สามารถสแกนชำระเงินได้เลย การชำระเงินแบบชำระบิลผ่านธนาคาร หากเป็นการชำระเงินแบบชำระบิลผ่านธนาคาร ระบบจะคืนรหัสอ้างอิง ท่านสามารถเข้าเมนูชำระบิลบนแอปพลิเคชันธนาคาร และกรอกรหัสอ้างอิงเพื่อชำระเงินได้ทันที ตัวแทนทุกท่านสามารถเลือกวิธีการชำระเงินที่สะดวกได้เลยครับ
หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ตอบได้ทาง LINE Official @FairDeePlus พร้อมติดตามข่าวสารและกิจกรรมอื่นๆจาก FairDee ได้ที่เพจ FairDee Thailand